สวัสดีครับวันนี้ผมแล้วก็บริษัท D-Link ประเทศไทยนะครับก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งและใช้งานตัว DWR-920V ที่เป็น 4G LTE Router แบบที่มี Voice ให้ด้วยนั่นเองนะครับตัว Voice ที่ว่าเนี่ยก็คือตัวพอร์ต RJ11 ที่อยู่ด้านหลังตัวอุปกรณ์ตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยเป็นหัวสายโทรศัพท์ที่เป็น RJ11 นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ทุกท่านจะต้องเตรียมไว้ก่อนเลยคือตัวซิมการ์ดครับ อันนี้นะครับเตรียมซิมการ์ดเป็นขนาด Standard SIM นะครับเนี่ยขนาด Standard SIM จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับคือเวลาที่คุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยไปขอซิมมาจากทางโอเปอเรเตอร์หรือว่าผู้ให้บริการต่างๆนะครับเขาจะให้ซิมมาเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ก่อน หลังจากนั้นเราต้องมาหักย่อยแต่ว่าอันเนี้ยตัว DWR-920V เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาซิมไปหักย่อยนะครับเราใช้เป็นแผ่นเต็มแบบนี้เลยนะครับแค่ใส่ซิมเข้าไปในตัวเครื่องดู รอยตรงนี้ครับเขาจะมีเขียนเอาไว้อยู่ว่าเป็น เห็นไหมครับจะมีเหมือนสัญลักษณ์ให้ดูว่าต้องใส่ซิมเข้าไปด้านไหนนะครับพอใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับกดให้ดังคลิกอย่างนี้ก็พอนะครับจากนั้นกดปุ่มเปิดเครื่องครับ แล้วก็รอจนตัวอุปกรณ์เขาเปิดตัวเองขึ้นมาสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ตัวอุปกรณ์ทำการเปิดเครื่องขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวอุปกรณ์ DWR-920V เนี่ยไม่ต้องมีการตั้งค่าอะไรใดๆเลยนะครับแค่ใส่ซิมเข้าไปเปิดเครื่องก็ใช้งานได้เลยรองรับทุกเครือข่ายในประเทศไทยนะครับ สำหรับไฟสัญลักษณ์ด้านหน้าตรงนี้นะครับตัวไฟอินเทอร์เน็ตที่เป็นสีฟ้ากระพริบแบบนี้อันนี้คือหมายถึงว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เป็น 4G เนี่ยนะครับเชื่อมต่อเป็น 4G จะเป็นสีฟ้าแต่ถ้าเกิด เราเอาไปใช้งานในสถานที่ไหนแล้วไฟอินเทอร์เน็ตตรงนี้ติดเป็นสีเขียวก็หมายความว่าตอนนี้ตัว DWR-920V เนี่ยเชื่อมต่อเป็นแบบ 3G อยู่นั่นเองนะครับ ด้านขวาตัวนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะสัญญาณของตัวสัญญาณ 4G ที่ได้รับมานั่นเองโอเค วิธีการติดตั้งและเริ่มต้นใช้งานตัว DWR-920V นะครับ ในขั้นตอนแรกเลยเนี่ยให้เรานำสายแลนเชื่อมต่อกับเข้าไปที่ตัว DWR-920V นะครับ แบบนี้ ต่อเข้าไปที่พอร์ตแลนนะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้เสร็จปุ๊บ จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ พอเรามาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามุมขวาล่างหน้าจอเนี่ยตอนนี้ตัวเครื่องมีการเชื่อมต่อสถานะที่เป็นว่าโอเคตัวเครื่องนี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับวิธีการในการเข้าไปตั้งค่าตัวอุปกรณ์ให้เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ โอเคหมายเลข IP ของตัวอุปกรณ์นะครับจะเป็น 192.168.0.1 นะครับพอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม Enter ได้เลยครับ นะครับว่าพอขึ้นหน้าแบบนี้ปุ๊บไม่ต้องตกใจนะครับ ให้กดที่ปุ่ม more information ด้านล่างแล้ว go to the web page นะครับ แบบนี้ จะพบกับหน้าตาล็อกอินของตัวอุปกรณ์นะครับ username เป็น admin ครับ password จะไม่มีนะครับ กด enter เข้าไปได้เลย พอล็อกอินเข้ามาในตัวอุปกรณ์นะครับ เราจะเจอหน้าตาแดชบอร์ดแบบนี้นะครับ จะเป็นการระบุว่าตัวอุปกรณ์ DWR-920V เนี่ยใช้งานเครือข่ายที่เป็น 4G เครือข่ายอะไรอยู่นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยเป็นแบบเชื่อมต่อตลอดเวลา หรือว่าเป็น manual connect หรือว่าไอ้ manual connect เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าถ้าลูกค้าไม่ต้องการใช้งานแล้วก็สามารถมากด disconnect ได้นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดการใช้งาน Data โดยที่ไม่จำเป็นนั่นเอง วิธีการตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ไปที่ปุ่มเมนู Wi-Fi Setting ตรงนี้ จากนั้นเลื่อนลงมาที่แท็บ Wi-Fi Security Setting ตรงนี้นะครับ ตรง Wi-Fi Security Setting เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi แล้วก็กำหนดรหัสผ่านได้นะครับ แบบนี้สามารถตั้งรหัสผ่าน Wi-Fi ได้ พอเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม Apply นะครับ ตรงนี้เลย และวิธีการเปิดตัว Roaming สำหรับในกรณีที่ลูกค้าบางท่านต้องการที่จะใช้งานตัว Roaming นะครับ การตั้งค่า Roaming นะครับจะอยู่ในหัวข้อตรง Connection Mode Setting ตรงนี้นะครับ Prefer Cellular เนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นออโต้มาโดยตั้งแต่ default อยู่แล้ว ตัว default ตัวนี้คือเขาจะให้ความสำคัญกับ Data ที่เป็น 4G ก่อนนั่นเองนะครับ คือถ้าเกิดเชื่อมต่อ 4G ได้เขาก็เชื่อมต่อ 4G แต่ถ้าบางท่านบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ไม่ได้อยากจะใช้ 4G เราสามารถมาเลือก prefer ตรงนี้เป็น 3G mode ได้นะครับ ก็คือตัวอุปกรณ์จะเชื่อมต่อเป็นแบบ 3G นั่นเอง โอเค ทีนี้ตัวนี้เราเตอร์ตัว DWR920V เนี่ยเขาจะมีพอร์ต WAN ให้ด้วยถูกเห็นไหมครับที่ตอนแรก ตัว WAN mode เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้เป็นแบบผ่านซิมการ์ดหรือจะใช้แบบผ่านพอร์ต WAN ที่อยู่ด้านหลังตัวเครื่องก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าต้องการใช้งานผ่านพอร์ต WAN ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Apply นะครับ แล้วในหน้า WAN Setting ตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกว่าเป็นแบบ DHCP หรือเป็น Static นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถเอาไปทำ PPPoE ได้นะครับ แค่เลือกได้ว่าอยากจะให้ตัวนี้แจก IP เป็นวงอะไร range ไหนแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาที่ตัว LAN Setting นะครับ LAN Setting ตัวนี้ก็จะเป็นการบอกว่าตัวอุปกรณ์ DWR920V เนี่ยมีแจกวง IP เป็นวงอะไร สามารถเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้ เปลี่ยนวง IP เปลี่ยนการแจกวง IP ได้แบบนี้นะครับ โอเคสำหรับเมนู System ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการหน้าอัปเกรดเฟิร์มแวร์ให้ได้ให้อัปเกรดในกรณีที่มีเฟิร์มแวร์ใหม่ๆมานะครับ ส่วนตรง Admin Setting ตรงนี้เมื่อสักครู่หน้าล็อกอินที่ผมล็อกอินเข้ามาในตัวเว็บ config ตัวนี้ให้ดูเนี่ยมันเป็นแค่ username admin แต่มันไม่มี password ถูกไหมครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการเพิ่มรหัสผ่านเข้าไปในหน้าล็อกอินก็มาทำที่เมนู admin setting ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่า ผมจะทำให้ดูว่าตัว DWR920V เนี่ยใช้งาน Voice ยังไงนะครับ และง่ายดายมาก ๆ เลย สำหรับการใช้งานตัว Voice ของตัว DWR-920V นะครับง่ายมากเลยครับเพียงแค่ ทุกท่านนะครับไปเตรียมตัว โทรศัพท์ที่เป็น Analog Phone แบบนี้นะครับคือเป็น Analog เลยจริงๆครับโทรศัพท์ Analog เลย นะแบบนี้ นำสายตัว RJ11 นะครับเชื่อมต่อเข้าไปยังพอร์ตตัวนี้นะครับด้านหลังนี้พอร์ต RJ11 ต่อเข้าไปเลยดันเข้าไปนะครับให้ดังเขาจะกำลังคลิกอย่างเงี้ยโอเคอันเนี้ยแปลว่าตัว สัญญาณเนี่ยมีการเชื่อมต่อไปยังโทรศัพท์แล้ว ลองสังเกตดูจากไฟสถานะนะครับจะมีการติดขึ้นทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบในการโทรเข้ามาที่หมายเลขซิมการ์ดตัวนี้ให้ดูนะครับแต่ว่า ทุกท่านที่จะใช้ฟีเจอร์นี้เนี่ยคุณจะต้องมั่นใจก่อนว่าซิมการ์ดของคุณมีการเปิดฟีเจอร์ในการโทรเข้าออกจากทางโอเปอเรเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าบางครั้งผมเจอในกรณีที่เป็นอินเทอร์เน็ตซิมอย่างเดียวแล้วไม่ได้เปิดการโทรออกด้วยก็จะไม่สามารถโทรได้นะครับ อันนี้ผมก็จะมีการโทรเข้ามาที่เบอร์นี้นะครับ เห็นไหมครับโทรศัพท์มีการดังขึ้น ถ้าผมรับสายนะครับก็จะมีการเชื่อมต่อเข้ามา ฮัลโหลครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเสียงผมพูดจากไมค์โทรศัพท์ตัวนี้ไปออกตัว speaker phone อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ Voice ที่สามารถใช้งานได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ Voice สำหรับตัว DWR-920V ไม่ต้องมีการตั้งค่าอะไรใดๆทั้งสิ้นครับเพียงแค่คุณนำ Analog Phone เชื่อมต่อสายโทรศัพท์ที่เป็น RJ11 นะครับเข้าไปยังตัว DWR-920V แบบนี้ เพียงเท่านี้เองครับก็ใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่าตัว DWR-920V เนี่ยจะใช้งานการโทรออกรับสายเนี่ยผ่านตัว Voice over LTE หรือว่า VoLTE นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ทางบริษัท D-Link แล้วก็ผมนะครับขอขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมวิธีการติดตั้งและใช้งานตัว DWR-920V ในวันนี้ ผมแล้วก็บริษัท D-Link ประเทศไทยขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ